อ่ะมาอีกเรื่องหนึ่งครับก็คงจะเป็น
ค่ะ
เรื่องที่มีการพูดออกไปของประเทศไทยนะครับว่าจะมีตำรวจจีนมาลาดตระเวนในไทยซึ่งจริงเราเราก็แก้ข่าวกันไปแล้วเนาะว่ามันเป็นการสื่อสารที่มีความคลาดเคลื่อนนะฮะอ่ายังไงก็แล้วแต่เรื่องนี้ก็มีการ
ค่ะ
มีมีสื่อหลายแห่งมากของต่างประเทศนะครับอย่างเช่น Bloomberg Radio Free Asia South China Morning Post สื่อจีนต่างๆอย่าง Global Times ก็มีการรายงานแล้วก็แบบมีนักวิเคราะห์นักเคลื่อนไหวต่างๆที่มองถึงข้อดีข้อเสียข้อกังวลต่างๆของเรื่องนี้กันออกไปด้วยนะครับก็
ค่ะ ค่ะ
ในที่สุดยังไงก็แล้วแต่มันก็มันก็ชัดเจนนะฮะว่ามันเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนคือมันเป็นเรื่องของการทำงานร่วมกันแต่ไม่ได้แปลว่าจะให้ตำรวจจีนเข้ามาลาดตระเวนตรงนี้ซึ่ง ทาง ผู้ว่าการท่องเที่ยวประเทศไทยที่มีการแถลงด้วยนะครับคุณกลางนะครับ
ค่ะ
ก็มีการออกมาขอโทษด้วยบอกว่าขอโทษที่พูดผิดออกไปแล้วก็เป็นคนที่สื่อสารหลักๆอย่างเป็นทางการก็คือพูดใส่ไมโครโฟนเป็นการแถลงข่าวต่อหน้าสื่อมวลชนออกไปแล้วก็
อืม ค่ะ
<coughs> ออกมาขอโทษตรงนี้ออกเป็นทางการในขณะที่ย้อนกลับไปท่านนายกก็บอกว่านายกไม่รู้เรื่องเลย แล้วก็มีการกล่าวอ้างว่านายกโอเคแล้วนายกเป็นคนสั่งการหรือต่างๆนายกบอกนายกไม่รู้เรื่องเลยนะครับ
อืม อืม ค่ะ
<coughs> นะฮะยังไงก็แล้วแต่มันมีการพูดเรื่องนี้ซึ่งอ่านว่าน่าสนใจเหมือนกันนะครับมีการพูดถึงว่า
ค่ะ
เขาพูดถึงว่าอย่างที่เคยประสบความสำเร็จมาแล้วในประเทศอิตาลีพี่เอาเห็นข่าวนี้ไหม
ใช่ ๆ เห็นข่าวแล้วค่ะ แล้วเมื่อเช้ามีความ
อ่ะ
ข่าว ข่าว ความเคลื่อนตัวของอิตาลีด้วยนะคะ เพราะอิตาลีเขาก็บอกว่า จริง ๆ แล้วมันเคยมี แต่เคยมีคืออยู่ ๆ ก็เห็นตำรวจไปตั้งพื้นที่ในการที่บอกว่า เป็นตำรวจจีนในการดูแลนักท่องเที่ยวของเขา แต่ที่สุดแล้วอิตาลีตอนนี้ก็ไม่เอานะคะ
อืม
เพราะที่รู้สึกว่าเนาะ
ใช่ครับ
อยู่ในพื้นที่ประเทศไหน ประเทศนั้นจะต้องเป็นคนที่แบบว่า หนึ่ง มันเป็นการให้เกียรติประเทศนั้นอยู่แล้วด้วยในเรื่องของการดูแลความปลอดภัยนะคะ นะ มันก็เป็น เป็นลักษณะนี้เหมือนกัน
ใช่ใช่คือคือคือ
แต่ ค่ะ
ผมผมก็ไม่คิดว่ามันเป็นไอเดียที่แบบดีดีถ้าถ้าถึงขั้นว่าจะมีการลาดตระเวนนะครับแต่บังเอิญว่า
ค่ะ
ในทุกๆเรื่องมันจะมีเรื่องของความ success กับเรื่องของความ fail
อืม
อันคิดว่าทุกโครงการมีข้อดีมีข้อเสียมันก็ต้องมาถอดบทเรียนกันมี strength weakness มีอะไรแบบนี้เกิดขึ้นนะฮะ
ค่ะ
ณตอนนี้พอพูดเรื่องนี้ปุ๊บเนี่ยก็จะมีคนที่ออกมาพูดว่าอิตาลี fail นะนะครับ
อืมใช่ๆ
แต่ย้อนกลับไปดูก่อน ตอนนั้นทำไมอิตาลีถึงทำอิตาลีในปี สองพันสิบหก
ค่ะ
เกิดเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นของการก่อการร้ายการอะไรต่างๆเกิดขึ้นเหมือนกันและมีปัญหากับนักท่องเที่ยวจีนลักษณะคล้ายๆกับที่ประเทศไทยมีในตอนนี้นะครับกับเหตุการณ์พารากอนมีผลทำให้นักท่องเที่ยวจีนซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของอิตาลี
อืม ค่ะ
ยอดตกไปเป็นล้านคนเหมือนกับประเทศไทย
อืม ค่ะ
อิตาลีจึงคิดว่าทำยังไงถึงจะแก้ปัญหา logic เดียวกันเจตนาเดียวกันในที่สุดสิ่งที่เขาทำคือเขาเลยทำแบบนั้นจริงๆคือเอาตำรวจจีนเข้ามายืนอยู่ตามแหล่งท่องเที่ยวจริงๆเลยใส่ยูนิฟอร์มเลยเนื่องจากว่าคนอิตาลีอย่าว่าแต่พูดภาษาอังกฤษอย่าพูดว่าแต่พูดภาษาจีนเลยภาษาอังกฤษยังพูดไม่ได้เลยพี่อ้อย
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ๆ เขาจะมีภาษาหลักของเขา ค่ะ
ถูกต้องนับภาษาอะไรกับภาษาจีนคือบอแบกันแบบงงกันไปหมดเลยเขาเลยมองว่าถ้ามันมีเหตุด่วนเหตุร้ายหรือความวุ่นวายใดๆเกิดขึ้นมีตำรวจจีนมาช่วยอำนวยความสะดวกเลยดีไหมอ่ะนั่นคืออ่ะลองเปิดใจกว้างๆก่อนนะนั่นคือวิธีการคิดของเขาเขาก็เลยเอาเข้ามาในจำนวนที่น้อยมากนะฮะอย่างเช่นแบบสองคนหรืออะไรแบบนี้น้อยมากนะครับ
อือๆ ค่ะ อืม ค่ะ ๆ
และ มันประสบความสำเร็จจริงๆครับพี่อ้อยหลังจากที่เขาเปิดตัวโครงการนี้นักท่องเที่ยวจีนทะลักทลายกลับเข้ามาจากที่หายไปเป็นล้านกลับมาเป็นล้าน มันมัน
อืม
success success ในมุมนี้ แต่สิ่งที่ทำให้ fail คือในที่สุดมีกลุ่มคนจีนที่ทำงานอยู่ที่ในประเทศจีนซึ่งจนถึงตอนนี้ไม่ได้สรุปออกมาว่าเป็นตำรวจจริงหรือไม่จริง
ค่ะ
แต่ตั้งตัวเป็นตำรวจ
อืม ตำรวจ อา
แล้ว ไปสร้างสถานีตำรวจลับ
ค่ะ
ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นสถานีตำรวจจริงหรือไม่จริง authorize คือได้รับการแต่งตั้งจริงหรือไม่จริงแต่เขาใช้คำว่าสถานีตำรวจลับแปลว่าไม่ได้รับการยอมรับอย่างเป็นทางการแน่นอน สิบเอ็ด
ค่ะ
แห่ง
โอ้โฮ
แล้วไอ้สิบเอ็ดแห่งนี้นะครับมันก็มีทั้งส่วนที่
อืม
เหมือนคล้ายๆกับในที่สุดเริ่มเป็นมาเฟียไกลๆกับคนจีน
อืม
มีทั้ง part ของพระเดชและพระคุณคือ part ดูแลฉันก็ดูแลแต่คนจีนที่ทำงานอยู่ที่นั่นก็เริ่มถูกรีดไถใต้โต๊ะบางส่วน
ค่ะ ค่ะ
ในคราบของตำรวจซึ่งสร้างความสับสนให้คนที่นั่นว่าตกลงนี่ตำรวจจริงๆ หรือการสวมรอยวะ
อืม
เพราะมันหาคำตอบไม่ได้เนื่องจากไม่ได้อยู่ในประเทศจีนเหมือนกัน
ค่ะ
และเป็นการเคลื่อนที่แบบลับๆเหมือนกันในมุมหนึ่งฉันก็อำนวยความสะดวกและคุ้มครองแต่อีกมุมหนึ่งก็เหมือนครอบครอบงำและกลั่นแกล้งเมื่อมีความไม่ชัดเจนตรงนี้เกิดขึ้นและมันแก้ไม่จบวิธีการแก้ปัญหาคือปิดโครงการเพราะฉะนั้น
ค่ะ อืม ค่ะ
จุดประสงค์หลักถ้าหากว่ามองจุดประสงค์หลักของการทำเพื่อเพิ่มยอดนักท่องเที่ยวโครงการนี้ไม่ได้ล้มเหลว
ค่ะ
อืม
ค่ะ มันสร้างความมั่นใจอืม
เพราะฉะนั้น ใช่แต่ว่ามันล้มเหลวในส่วนที่เขาไม่สามารถควบคุม ควบคุมคนอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งมีการกล่าวอ้างว่าฉันเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบ
อือ ๆ
แล้วก็ทำหน้าที่เกินหน้าที่ได้อ่ะอันนี้ผมไม่ได้จะมาบอกว่าเพราะฉะนั้นประเทศไทยควรทำหรือไม่ทำแต่ผมคิดว่าถ้าเราจะพูดว่ามันล้มเหลวเราควรต้องรู้ด้วยว่า
ค่ะ
part ที่ประสบความสำเร็จมันก็มีแต่บางที
ค่ะ
การพูดถึง part ใด part หนึ่งเป็นอย่างเดียวเท่านั้นน่ะผมว่ามันมีเจตนาทางการเมืองบางอย่างแฝงอยู่ เช่นกัน
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เอาข้อมูลที่รอบด้านมาฝากก็แล้วกันแต่สรุปว่าก็ไม่มีนะครับของประเทศไทยก็จะเป็นแค่การ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แลกเปลี่ยนหรือการร่วมมือกันทางข้อมูลเป็นหลักครับผม
ค่ะ เพราะทาง Global Times เอง
แต่ จุดประสงค์เดียวกันจุดประสงค์เดียวกัน
ค่ะเพราะ เพราะทางอย่าง อย่างสื่อของจีนเอง อย่าง Global Times เนี่ย เขาทำแบบเป็นกิจลักษณะเลยนะคะ พอเขาเห็นว่า เฮ้ย มีการประกาศแบบนี้ออกมาปั๊บ หนึ่ง เขารับลูกเลย ก็คือ หนึ่ง โอ้ คนจีนเนี่ยตั้งใจมากว่าประเทศไทยจะเป็นโมเดล โมเดลในการส่งตำรวจไปลาดตระเวน เพราะความตั้งใจของเขาเนี่ยจะมีตำรวจของจีนไปอยู่ในประเทศต่างๆในเอเชียด้วย ถึงขั้นว่าใน
อืม
Global Times เองมีการไปสัมภาษณ์นะคะ นักท่องเที่ยวชาวปักกิ่งนั่นนี่ต่างๆนานา ซึ่งแน่นอนค่ะในมุมเขาเขารู้สึกว่าเขาอุ่นใจ เขาชอบอาหารไทย เขาชอบทะเลไทย แต่พอเขามาปั๊บหนึ่งเขาต้องยอมรับว่ามันมีเหตุการณ์ต่างๆนานา ซึ่งบางคนก็จะเอ่อย้อนกลับไปดูในเรื่องของหนัง ซึ่งมันมีมันมีหนังจีนบางเรื่องที่พูดถึงเรื่องของเอ้ยเข้ามาในไทยแล้วดูน่ากลัวจังเลย มีการค้าอวัยวะต่างๆนานา ก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันที่แบบ เอ้าเหรอที่ไทยมีแบบนี้ด้วยหรือ ก็เลยแอบลังเลว่าจะมาหรือไม่มา
อืม
แล้วเขาก็ไปสัมภาษณ์นักท่องเที่ยวเยอะมากเพื่อจะแบบสนับสนุนนะคะว่าเฮ้ยควรมีแบบนี้ เพราะเขามาถึงปั๊บเขาก็จะอุ่นใจมากขึ้นนะคะก็ตอนนี้แหละค่ะ
อืม ๆ
แต่ทั้งหมดใดๆก็ตามเราไม่ได้มีโครงการนี้แล้ว
Green Morning Show.